สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนาเนาะ วันนี้เราก็พามาดูลักษณะข้าวล้มนะครับ ข้าวล้มเกิดจาก สิ่งที่ทุกท่าน อาจจะเคยตั้งคำถามนะครับว่า เอาน้ำเยอะไว้ทำไมในช่วงที่ข้าวต้นกลม เอาน้ำไว้เยอะทำไมตอนที่ข้าวกัดหางปลาทู ก็ท่านก็ดูเอานะครับนี่ ถ้าเรา เอาน้ำไว้น้อยๆและข้าวต้นสูง สภาพที่ท่านเห็นอยู่ก็อย่างที่พวกท่านเห็นอยู่อย่างนี้แหละครับ ถ้าข้าว ต้นสูง ให้เอาน้ำไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าน้ำจะช่วยพยุงในช่วงที่ลมแรงฝนตกต่อเนื่อง 3-4 วันจะทำให้ข้าวเนี่ยแค่เอียงๆนะครับประคองไม่ให้ข้าวล้ม ก็เป็นอันว่าเข้าใจกันดีนะครับว่าน้ำเยอะเนี่ยมันจะช่วยให้ข้าวเราไม่ล้มได้นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ ที่มันล้มเนี่ยมันล้มเพราะว่า เราเอาน้ำไว้น้อยนะครับก็คือน้ำ คุกคิกนะครับสำหรับแปลงที่เอาน้ำไว้เยอะคือแปลงข้างบนเนาะแปลงอันนู้นจะเอาน้ำไว้เยอะมันจะไม่ค่อยล้มนะครับถ้าแปลงไหนเอาน้ำไว้น้อยก็เรียบร้อยครับลาบไปกันลาบไปหน้ากองแน่นอน แล้วก็สภาพข้าวล้มแบบนี้เกิดจาก ข้าว ใช้ข้าวพันธุ์สูงข้าวที่ต้นสูงใบยาวใบสูงก็จะล้ม แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือการที่เราหว่านข้าวหนามากนะครับหรือหนาเกินไป ในเมื่อสภาพข้าวล้มแบบนี้แล้วก็มาเข้าความรู้อีกหลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับข้าวล้มนะครับเราก็เข้าใจแล้วว่ามันล้มเพราะว่า1น้ำน้อย ไม่มีตัวพยุงช่วยล้ม2ใช้พันธุ์ที่ข้าวสูง แล้วก็สุดท้ายก็คือหว่านข้าวหนาเกินไป ไหนๆก็ข้าวล้มแล้วก็มาคุยถึงเรื่อง ต้นข้าวกลมกันดีกว่านะครับนี่นะครับต้นข้าวกลม มันก็จะกลมแบบนี้เลยนะครับวิธีสังเกตต้นข้าวกลมก่อนใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับนี่เราจะฉีกกาบใบออกได้แบบนี้เลยนะครับ ฉีกกาบใบออกได้นะครับนี่ อันนี้คือลักษณะวันนี้เป็นวันที่2-3 ตุลาเห็นไหมครับมันยังใส่ปุ๋ยทันอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ทันนี่2-3 ตุลาก็ยังใส่ปุ๋ยทันอยู่นะครับนี่คือลักษณะ ข้าวต้นกลมแล้วนะครับ นี่นะครับลักษณะข้าวต้นกลมและก็ประมาณวันที่10หรือ ประมาณวันที่10หรือ15 ตุลาเนี่ยก็จะเริ่มกัดหางปลาทูออกรวงปะปลายนี่นะครับลักษณะข้าวกลมที่ ต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยา กรดอะมิโนนะครับฉีดพวกปุ๋ยเกล็ดต่างๆฮอร์โมนทางใบอะไรพวกนี้ช่วยเข้าไปนะครับแต่แปลงนี้ ผมไม่ได้หว่านปุ๋ยรับท้องนะครับ ผมฉีดทางใบแทนนะครับเพราะว่าข้าวมันสูงอยู่แล้วมันงามอยู่แล้วเราก็เลยจะไม่ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็เข้าใจแล้วนะครับลักษณะต้นกลมวันนี้เป็นวันที่3 4 ตุลาก็ยังสามารถใส่รับท้องได้อยู่นะครับยังทันอยู่เนาะ สำหรับการดูต้นข้าวก็บอกอย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะครับก็คือดูที่ลักษณะต้นกลมนะครับเป็นหลัก ไม่ใช่ดูที่ ชาวบ้านเขาใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่เราก็จะไปใส่ตามเขาอย่างนั้นไม่ใช่บางทีเขาปลูกก่อนเราปลูกทีหลังเขาปลูกมาเป็นเดือนเดือน2 เดือนเราเพิ่งจะมาปลูกได้เดือนเดียวและจะมาใส่ปุ๋ยตามผมหรือว่าตามคนอื่นมันไม่ได้นะครับมันต้องดูต้นข้าวเป็นหลักเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นแปลงนี้นะครับนี่คือข้าวลักษณะที่เตี้ยนะครับถ้าเตี้ยในช่วงเวลาที่ ต้นข้าวเนี่ย มันยังไม่ กัดหางปลาทูนะครับผมจะบอกงี้ว่า ถ้าข้าวยังไม่ออกรวงเนี่ย แล้วล้มหรือว่าข้าวยังไม่ทันถอดรวงแล้วล้มเนี่ย มันจะมีผลเสียไหมมันจะไม่มีอะไรเสียครับ อย่างแรกที่ข้าวล้มแล้วเราจะได้นะครับก็คือข้าวจะรวงเล็กนะครับข้าวล้มรวงจะเล็กต้นจะเล็ก นะครับ ไม่เหมือนข้าวตั้งข้าวตั้งเนี่ย ข้าวตั้งที่อยู่ข้างบนนู้นน่ะพวกนี้จะรวงใหญ่นะครับจะรวงใหญ่รวงดีส่วนข้าวที่ล้มๆเนี่ยนะครับเนี่ยล้มๆแบบเนี้ยแล้วแช่น้ำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกระดกหัวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง แต่รวงเขาจะเล็กเพราะว่าเขาไม่มีเวลาที่จะ สร้างรวงอ่อนนะครับก็คือกระดกปุ๊บออกรวงเลยนะครับก็คือข้าวที่ล้มเนี่ยมันจะ ล้มตอนเนี้ยนะครับล้มตอนที่ข้าวยังไม่ทันกัดหางปลาทูหรือถอดรวงเนี่ยพูดง่ายๆก็คือ นี่นะครับ ข้าวที่เริ่มจะกัดหางปลาทูนี่นะครับเรียกกัดหางปลาทูเนาะแบบนี้หรือว่าใบธงนะครับเริ่มแล้วเนี่ย ลักษณะท้องเขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ท้องเขา เราไม่ได้ต้องการให้ข้าวมะลิเนี่ยท้องใหญ่หรือตัวต้นใหญ่มากเกินจนเกินไปนะครับเราต้องการแค่เพียง เน้นจำนวนต้นเยอะนะครับรวงเยอะขอแค่รวงละ100 เม็ดนะครับพอมะลิ105เราไม่ได้ขออะไรเราขอแค่รวงละ100 เม็ด แต่ให้ได้ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วไม่เหลือช่องว่างนะครับจะได้เปรียบ ถ้าเหลือช่องว่างเยอะหรือว่าช่องว่างในการ ที่ข้าวเราเนี่ยรวงใหญ่ต้นใหญ่ก็จริงแต่ใช้ระยะห่างต้นห่างเยอะเนี่ยผลผลิตมันก็จะลดลงถึงมันจะดูสวยดูรวงใหญ่ไม่ล้มแต่ ผลผลิตมันก็สู้พวกแน่นๆไม่ได้นะครับจากประสบการณ์เนาะ ก็ลักษณะข้าวก็อย่างที่บอกนะครับอย่างนี้นะ อย่างเมื่อกี้มันกลมเนาะอย่างอันนี้เริ่มกัดหางปลาทูนะครับอย่างนี้ก็ยังใส่ปุ๋ยทันอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ทันนี่อย่างนี้นะครับยังใส่ปุ๋ยทันอยู่แต่ถ้า นี่นะครับอย่างนี้มันไม่ทันแล้วอย่างนี้ไม่ทันแล้วนะครับนี่ใบธงขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับใบธงขึ้นแล้ว นี่นะครับ ถ้าอย่างนี้ฉีดทางใบแทนนะครับทางใบก็พวก13046นะครับฉีดแทนได้เลยนะครับในลักษณะข้าวแบบนี้แล้วก็อย่าลืมใส่เพี้ยใส่หนอนกอหนอนม้วนใบไปด้วยนะครับอันนี้ก็ ฉีดยาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมกับปุ๋ยทางใบไม่ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับเพราะว่าข้าวมันงาม เพราะว่ามะลิเนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยเดี๋ยวมันจะเขียวงามเกินไปผมชอบอะไรที่มันเขียวๆเหลืองๆแบบเนี้ยนะครับข้าวเขียวเหลืองในหรือว่าเขียวตองในช่วงเนี้ยมันเกิดจากข้าวกำลังจะ สร้างอาหารนะครับหรือกำลังจะ เอาพลังงานจากใบเขียวเนี่ยไปเลี้ยงใบธงนะครับหรือว่าใบหลัก ก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะฉีดยาหนอนม้วนใบอีกรอบหนึ่งนะครับบวกกับออติว่าเนาะ ก็ลักษณะเมื่อกี้เนี้ยรออีกหน่อยนะครับก็คือ ข้าวต้นกลมเนี่ยเราจะฉีดยาเซตหนอนกอหนอนม้วนใบนะครับแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับหรือปุ๋ยทางใบแต่ถ้าระยะเมื่อกี้เนี้ยไอ้2ต้นที่เห็นเมื่อกี้เนี้ยอันนั้นคือรออีกสักหน่อยนะครับก่อน มันจะได้จังหวะอยู่รอบที่เราฉีดพอดีประมาณ10วันนะครับ10-15วันเนี่ยมันจะได้ฉีดออติว่าพอดี นะครับ และอาจจะทำให้ผลผลิตมันดีขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับลักษณะ ถ้าลักษณะต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยผลผลิตมันก็ดีนะครับต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ ผมเน้นจำนวนมากกว่านะครับผมเน้นความหนานะผมไม่ได้เน้นความบางนะครับอันเนี้ยอย่างเงี้ยใส่ปุ๋ยได้นะครับเนี่ย ยังไม่กัดหางปลาทูเนาะนี่ เนี่ยนะครับมันล้มเดี๋ยวมันก็กระดกขึ้นได้ใหม่นะครับ ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าข้าวล้มเนี่ยถ้าล้มตอนที่ข้าวยังไม่มีรวงเนี่ยล้มไปเถอะครับ ให้ล้มให้หมดแปลงก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าล้มตอนเนี้ยมันก็แค่รวงเล็กนะครับล้มแล้วเดี๋ยวมันก็กระดกหัวชูหัวขึ้นหมดนะครับ สู้กับพวกที่ล้มตอนออกรวงไม่ได้ถ้าล้มตอนออกรวงเนี่ยผลผลิตเสียหายหมดนะครับคือล้มตอนที่มีรวงอ่อนแล้วหรือว่าล้มตอนที่ข้าวออกรวงแล้วอันนั้นนะเสร็จนะครับ ไม่ใช่ว่ารวงเล็กอย่างเดียวนะครับเสียหายยันเน่าด้วยนะครับเพราะว่าข้าวกระดกหัวขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับแต่ถ้าล้มแบบนี้ ล้มไปเถอะครับล้มตอนนี้ให้ล้มไปเลยเดี๋ยวเขาก็ลอยน้ำกระดกหัวงัดขึ้นหมดนะครับ ก็ฉีดทางใบฉีดเพี้ยกระโดดไว้แล้วกันนะครับ ป้องกันและส่วนหนอนม้วนใบเนี่ยหน้าฝนไม่ค่อยมีหรอกครับเราทำกันเยอะเนาะแล้วก็ ระวังอีกหนึ่งข้อนะครับการบำรุงในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่อง ราคาด้วยนะครับข้าวตอนนี้ราคาเริ่มจะแย่แล้วนะครับเราก็จำเป็นต้องลดต้นทุนลดการผลิตลงนะครับ ก็คือทำเท่าที่เราพอไหวแล้วก็ อย่าไปลงทุนอะไรที่มันมากเกินไป เช่นจะเอาไร่ละตันแต่ใส่ปุ๋ยเกินไร่เกินนาไปไร่ละลูกกว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะครับ9ไร่ก็ควรจะหาปุ๋ยดีๆใส่ให้มันได้แค่8ลูก9ลูกนะครับแต่ถ้า ใครที่ใส่ปุ๋ยมากกว่าไร่ละลูกก็อย่างไงมันก็ได้เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะมันใส่ปุ๋ยเยอะเนาะผมใส่เต็มที่ก็แค่ไร่ละลูกไม่ใช่ไร่ละลูกกว่านะครับ ก็สูตรใครสูตรมันเนาะ สูตรบางคนก็ใส่เยอะ มันก็ย่อมได้เยอะถ้าผมใส่พอดีพอดีนะครับผมอยู่กลางๆผมไม่ได้เป็นพวกที่แบบใส่เยอะ เพื่อจะหวังอะไรเยอะๆแล้วไม่เหลืออะไรไม่ใช่นะครับผมเน้น การทำน้อยๆนะครับและได้ผลตอบแทนเยอะๆมากกว่า การทำมะลิงวดนี้ก็แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับเพิ่งจะไร่ละ 2,000 กว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวรวมค่าเกี่ยวก็อยู่ประมาณ 3,000 นะครับอยู่ประมาณ 3,000 ต่อไร่นะครับรวมค่าเกี่ยวรวมค่าไถรวมทุกอย่างครับอยู่ประมาณ 3,000 ประมาณนั้นที่ผมกะไว้เนาะตอนนี้ก็ 2,000 นะครับ 1,000 กว่าบาทถึง 2,000 เป็นบางแปลงนะครับบางแปลงก็ 2,000 กว่าบาทแล้วแต่สภาพข้าวแล้วแต่โลกนะครับ เพราะว่าบางทีข้าวงามเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าแปลงไหนที่มันแจ้มันแกนเราก็ใส่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาอัปเกรดข้าว เริ่มล้มแล้วนะครับหลังจากฝนเข้าเดือนตุลาก็เหมือนที่บอก ยิ่งถ้าถอดรวงด้วยแล้วเสียหายแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าการที่ท่านใส่ปุ๋ยรับท้องแล้วก็ ใส่ปุ๋ยในจำนวนที่เยอะมากเนี่ยระวังให้ดีนะครับ ถ้าล้มเขียวล้มเฟื้อเสร็จนะครับ ข้าวกระดกหัวไม่ได้นะครับเพราะว่าใบมันไม่ได้ตั้งใบมันไม่ได้แข็ง ใบมันโปะกันนะครับทำให้มันเน่าได้แต่ถ้าใบตั้งใบชันแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันล้มไปเนี่ยมันกระดกได้แน่นอนเพราะว่าใบมันไม่ทับกันใบมันไม่เยอะนะครับก็ฝากไว้ให้คิดไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ